ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ Bee Chihuahua นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นเป็นคลิปพิเศษนะคะที่แม่บีจะมาแนะนำเคล็ดลับนะคะ แล้วก็บอกจุดต่างๆในเรื่องของเตาอบนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันมาเยอะนะคะ พอดีวันนี้แม่บีทำขนมปังพอดีเลยนะคะ ก็เลย มาทำคลิปตรงนี้บอกนะคะ ว่าไอเตายี่ห้อตัวนี้นะหรือว่าใครซื้อเป็นยี่ห้อนี้เลยนะ ขนาดเท่าแม่บีเลยนี้นะคะ ก็อันดับแรกเลยนะคะ ที่มีคนถามมามากก็คือในเรื่องของไฟ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ ถามว่าสามารถอบอาหารอะไรอย่างเงี้ยอบอบอบอาหารได้นะคะ อบอาหารได้นะคะ สามารถทำอาหารได้สามารถทำไก่หมุนได้นะ ยี่ห้อนี้เขามีแกนนะคะ มีแกนอยู่ด้านใน อันนี้ตอนนี้แม่บีวอร์มเตาไว้อยู่ เพราะว่าจะเอาขนมปังเข้าเตาอบละ ก็คืออบอาหารเนี่ยอบไก่อบได้ อบซี่โครงหมูได้ แต่มันก็ต้องมีเทคนิคใช่ไหมคะ ห่อฟอยล์ห่ออะไรนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดีกว่านะ มาดูจุดใกล้ๆเลยดีกว่านะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง ค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่บีต้องขออนุญาตนะคะ วอร์มเตาไว้เนาะ เพราะว่าจะอบขนมปังนะคะ ตอนนี้ก็วอร์มเตาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ องศาเลย เร่งด่วนนะคะ สิบ นาทีแล้ว สิบ นาทีแล้ว เอ่อ ก็คือ อันที่หนึ่งเลยนะคะ เตาอบตัวนี้สามารถอบอาหารได้นะคะ อบอาหารทำทำอาหารที่เป็นเกี่ยวกับพวกอบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไก่อบได้นะอบไส้กรอกหรือจะเป็นสามารถย่างมะเขืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอ่อเนี่ยนะคะ ตรงนี้เขาจะมีแกนและเขาจะมีอุปกรณ์มาให้นะคะ มีอุปกรณ์แล้วมีตะแกรงมาให้นะคะ มีถาด มีตะแกรงมาให้นะคะ ในชุดอุปกรณ์นะ กับเตายี่ห้อนี้นะคะ ที่แม่บีรีวิวไป นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่แม่บีทำอยู่ตอนนี้ก็คือฟอยล์ เป็นฟอยล์เนี่ยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวฟอยล์ที่เราใช้สำหรับเนี่ยค่ะ ย่างปลาเผาอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ เป็นฟอยล์นี่นี่อ่าเนี่ยนี่ เนี่ยนะคะ เป็นฟอยล์แม่บีก็จะตัดมานะคะ ตัดมาใครใช้ขนาดไหนเนี่ยก็จะตัดมาปิดไว้ตรงนี้นะ อย่างแรกเลย มันช่วยช่วยรอง รองเศษอาหารอย่างหนึ่งนะพวกน้ำหยดลงไปโดนขดลวดนะคะ แต่แม่บีเนี่ยจะใช้เฉพาะอบเบเกอรี่นะ อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนอบเบเกอรี่ แต่บางครั้งเนี่ยเราอบ ขนมเค้กมันล้นขึ้นมาก็ก็มีหยดนะ เออ มีหยดเหมือนกันนะ อันเนี้ย และ อีกประเด็นหนึ่งก็คือมันจะช่วยในเรื่องของ การไหม้นะคะ การไหม้ของ ขนมเค้กก็คืออย่างเช่นชิฟฟ่อนเค้กนะคะ ถ้าอบชิฟฟ่อนเค้กเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคหลายๆอย่างโดยการใช้น้ำร้อนบ้างหุ้มฟอยล์ที่ที่พิมพ์บ้างอะไรบ้างนะคะ แต่แม่บีใช้วิธีนี้เลยค่ะ ขั้นตอนเดียวเลยนะ ขั้นตอนเดียวเลยอบเค้กค่ะ อบคุกกี้ แล้วก็อบขนมปังในวันนี้ด้วยนะ แล้วก็ชิฟฟ่อนค่ะ ชิฟฟ่อนเราต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ถึงแม้จะจะมีถาดรองก็ตามนะ แต่แต่ก้นของชิฟฟ่อนเนี่ยมันจะมันจะสุกเร็ว มันจะแห้งเร็วนะ นี่นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะ เป็นแบบเคล็ดลับเลยนะ เคล็ดลับเทคนิคที่ อันเนี้ยแม่บีทำนะ แล้วก็ใช้อยู่นะ ก็แล้วก็มี อีกอย่างหนึ่งเลยถามมากันในเรื่องของไฟนะคะ ไฟที่ตัด อันนี้ไฟที่ตัดที่แม่บีลองเช็คดูนะ แต่แม่บียังไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะ เดี๋ยววันนี้ก็จะอบขนมปังให้ดูกันเลยก็คือ เนี่ยนะคะ ไฟบนไฟล่างที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย มันจะดับลงไปเพื่อเป็นการตัดการทำงานของตัวนี้เท่านั้นนะคะ แต่ ไฟด้านในเตาเนี้ยยังติดนะคะ และและตัวขดลวดเออขดลวดตัวเนี้ยนะคะนี่เห็นไหมคะยังจะ มันก็ยังจะแดงอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยมันก็ยังจะแดงนะ อันนี้คือมันจะดับ จะบางคนก็อาจจะถามว่ามันตัดทุกสามสิบนะ แต่ว่าคือมันจะดับลงไปนะคะ ไฟบนไฟล่างมันจะดับลงไปเท่านั้น ไม่มีผล ผลเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะ อันนี้ที่แม่บีใช้จริงนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เทคนิคแนะนำก็มีเพิ่งมีพอดีวันนี้มีมีมีคนเพิ่งจะถามมาพอดี วันนี้แม่บีทำขนมปังพอดีเลย ก็คือเกี่ยวกับปลั๊กไฟค่ะ สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือปลั๊กไฟค่ะ ปลั๊กไฟที่แม่บีใช้นะคะ ปัญหาเลยที่เจอนะ ปลั๊กไฟพ่วงทั่วไปนะคะ ปลั๊กไฟพ่วงทั่วไปเนี่ยนะคะ ที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวแม่บีจะ อันนี้นี่แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ควรนำมาใช้กับเตาอบนะคะ ไม่ควรนำมาใช้กับเตาอบนะ เพราะปลั๊กจะไหม้เลยนะคะ ปลั๊กจะไหม้เลยนะ อันนี้บอกไว้เลย ควรที่จะเป็นปลั๊กที่ มีขนาดเนี่ยนะคะ สิบหก แอมป์ สามพันห้าร้อย วัตต์นะคะ ซึ่งเป็น เป็น เป็นสายดำๆแบบนี้นะ เนี่ย เนี่ย ชัดๆเลยเดี๋ยวเนี่ยแม่บี นี่นะคะ เนี่ยนะ แคปหน้าจอเอาไปถาม ร้านได้นะ เอาไปบอกร้านได้นะคะ นี่นะคะ นี่เลยนะ จะต้องใช้ปลั๊กตัวนี้และไม่มีการ เสียบ เครื่องใช้ไฟฟ้าอันอื่นร่วมด้วยนะคะ ระหว่างที่ใช้เตาอบอยู่นะคะ เสียบเขาอย่างเดียวเลยนะ เดี่ยวๆเลยนะคะ อ่า เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะทำ มันจะช่วยในเรื่องของการ spark อะนะคะ ก็แต่ใช้อย่างนี้แล้วมันโอเค มันไม่อันตรายนะคะ พอปลั๊กตัวนี้มันรองรับกระแสไฟที่ค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะคะ สามพันห้าร้อย วัตต์เลยแหละนะ อ่าล่ะ วอร์มเตาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะอบขนมให้ดูกันเลยนะว่าเอ้ยเตาราคาถูกมากเลยของจีนนะยี่ห้ออะไรแม่บีก็เรียกว่า เนี่ยนะคะ อ่านกัน ไม่ค่อยจะถูกเลยนะคะเนี่ย นะแคปหน้าจอเอาไป search หากันดูได้นะคะใน Lazada นะคะเนี่ย ใช้ดีค่ะแม่บีบอกเลยนะเรียกว่า เป็นมือใหม่นะแม่บีก็เป็นมือใหม่นะแต่ว่ามือใหม่ต้องมีเตาอบค่ะแล้วมันก็เป็นราคาที่ เหมาะสำหรับมือใหม่ อย่างแม่บีนะ ก็ไม่ได้ซื้อแพงนะรุ่นเก่าๆเนี้ยมีอยู่นะคะเนี่ยนะคะ หกพันกว่าบาทมันก็มันก็ไม่ work นะคะ มันก็ไม่ work นะเอาไว้อบอาหารค่ะแม่บีแยกกันนะ ตัวนี้จะใช้แต่เบเกอรี่โอเคค่ะ นี่อันนี้วันนี้แม่บีทำเป็น ขนมปังแซนด์วิชค่ะเลยไม่ได้เปิดเปิดหน้ามันขึ้นมา อ่า เนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวตอนตอนสุกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่บีจะให้ดูเนื้อนะ อ่ามีอีกอันหนึ่งนี่เนาะ มานี่ นี่ค่ะนี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้จะมองเห็นตัว เนี่ยนะคะขนมปัง ก็ step แรกเลยนะคะ step แรกนะที่แม่บีใช้ในการอบขนมปังนะคะก็คือ เอ่อประมาณสิบนาทีแรกแม่บีจะใช้อุณหภูมิสองร้อยสิบองศาเอ่อสิบองศาสองร้อยสิบองศานะคะเราก็ต้องหมุนกะกะเอาไปอะ ประมาณนี้แหละ นี่สองร้อยนะคะแล้วก็เลยขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะประมาณนี้ นี่ค่ะเพื่อให้สีขนมปังอะนะคะเป็นการแบบว่าเบสสีขนมปัง ตั้งไว้ที่สิบนาทีค่ะเดี๋ยวพอมันติ้งปุ๊บเรามาปรับลดไฟลงแล้วอบต่ออีก เอ่อสิบถึงสิบห้านาทีนะคะเพราะวันนี้อบสามปอนด์นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นจังหวะที่ดวงไฟตรงนี้นะคะมันดับลงนะคะแต่ว่า ดวงไฟที่อยู่ในเตาเนี่ยยังติดอยู่นะคะ อ่าตอนเนี้ยทำงานแล้ว มันอันตรงเนี้ยแม่บีเอ่อเคยสอบถามไปกับทาง ทางเอ่อร้านเขานะคะมันคือมันเป็นการเซตระบบ ของเครื่องมานะคะ แต่แม่บีใช้งานมาตั้งแต่ซื้อมานะ ใช้งานมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเนี่ยนะคะขนมขนมปังเขาก็ถูกแบบถูกอบไปเรื่อยๆนะแล้วก็อบสุกออกมา ตามเวลาที่แม่บีตั้งไว้นะคะซึ่งตรงนี้แม่บีคิดว่ามันมันน่าจะเป็นเทคนิคการใช้นะเนี่ยนะคะมันก็จะดับแต่ว่าจะไม่ได้ดับทุกสามสิบอาจจะดับบ่อย ถ้าเป็นพวกขนมปังแล้วก็วันนี้มีหลายปอนด์มันจะดับ มันจะตัดบ่อยอาจเป็นอาจจะเป็นการ ควบคุมอุณหภูมิให้เรา ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นได้นะแต่โดยส่วนส่วนตัวของแม่บีเองนะก็ไม่ได้เป็นปัญหาค่ะไม่ได้เป็นอุปสรรคในการอบขนมปังนะอ่า สุกแล้วล่ะค่ะ ขนมปังของแม่บีนะ ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นโชกุปังนะคะ เป็นขนมปังโชกุปังค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้โห กิ้งเนี่ยค่ะ เราก็เอาออกใส่ตะแกรงเนี่ยนะคะ เขาก็จะสีขาวนวลๆแบบนี้นะคะ เป็นสูตรขนมปังที่ใส่วิปครีมนะคะ ค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ น่าจะเป็นเทคนิคนะคะ เป็นเทคนิค เป็นวิธีการใช้เนาะ เป็นเทคนิคการใช้ของแต่ละคนนะคะ ที่อันนี้ก็เป็นเทคนิคของแม่บีเองนะ ที่เอามาบอกต่อนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ หลายๆคนที่มีข้อสงสัยถามมานะคะ ในวันนี้นะแม่บีก็คิดว่าน่าจะตอบข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆได้หลายๆคนนะคะ ที่กำลังมองหาเตาอบนะคะ เตาอบเบเกอรี่ เตาอบอาหารนะคะ สามารถทำทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานอย่างเช่นขนมปังขนมเค้กคุกกี้ในราคาที่สุดแสนจะประหยัดนะคะ มือใหม่จะต้องใช้เตาอบในการฝึกทำเบเกอรี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของขนมปังที่แม่บีอบนะคะ เค้กก็มีไปแล้วนะ ก็อันนี้ชิฟฟ่อน ชิฟฟ่อนก็มีนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการอบขนมปัง เป็นขนมปังแซนด์วิชค่ะเนี่ยนะคะ เป็นขนมปังแซนด์วิชนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ อบออกมาจากเตาราคาถูกอันนี้แหละค่ะ ซึ่งแม่บีส่วนตัวเองใช้งานมาแล้วถูกใจมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ดูคลิปนี้นะคะ คงหายสงสัยแล้วก็ เลือกเตา อบมาใช้กันได้อย่าง ถูกวิธีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ Bee Chihuahua กันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย